สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม นะคะ สี่ห้าสาม รหัสด้านบนซ้ายมือค่ะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือเรียบร้อยแล้วนะคะ งานตัวนี้ค่ะ ก็วันนี้เนาะ เออ เอามาแต่เสื้อไซส์เล็กทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวบอกรายละเอียดงานทั้งหมดก่อน ถ้าใครโอเคก็จะได้ไปดูต่อ แต่ถ้าเกิดว่าใครว่ามาเออไม่โอเคจะได้ไม่ต้องดูคลิปนี้แล้วไปดูคลิปหน้านะ แต่ไม่ใช่ไปดูช่องวิภานะคะ ดูช่องลูกไม้วิภาแต่ไปดูคลิปอื่นค่ะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นงานเสื้อ เออเป็นเสื้อชีฟองนะคะ เป็น free size มีแค่ไซส์เดียวเท่านั้น อกเสื้อ สี่สิบ นิ้วนะคะ วัดช่วงนี้นะ รักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาค่ะ อกเสื้อตัวนี้นะคะ สี่สิบ นิ้ว ขอคนอกจริงไม่เกิน สามสิบแปด ใส่รุ่นนี้ได้ ถ้าคุณแม่อกเข้าเขาเข้าเกณฑ์ก็จะได้ไปดูต่อ แต่ถ้าเกิดว่าใหญ่กว่านี้ต้องขออภัยและก็ไปติดตามรุ่นอื่นนะคะ ซึ่งรุ่นอื่นเนี่ยก็คือน่าจะเป็นรหัสก่อนๆค่ะ ลายประมาณนี้นะคะ ก็ทรงประมาณนี้มีมีไซส์ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ นะ แต่ว่ารอบนี้ล็อตนี้จะเป็น สี่สิบ ค่ะ ก็เอาใจสาวไซส์เล็กเขาบ้างเนาะ บางคนก็ไม่ได้อยากใส่แบบว่าใหญ่เกินไปใช่ไหมคะ อันนี้มาแบบน่ารักเห็นไหมคะ นี่น่ารักนะคะ ไซส์แค่ สี่สิบ ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็จะเป็นงานผ้าชีฟอง ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะได้เป็นงานลูกไม้แฟชั่นเป็นเนื้อคอตตอนเต็มๆเลยทั้งชิ้นหน้าแบบนี้นะ โอเค ถ้าใครโอเคกับไซส์นะคะ ก็เราไปดูต่อได้ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วก็แสดงว่าอกจริงไม่เกิน สามสิบแปด ถูกไหมคะ แบบนะคะ คุณแม่รุ่นนี้แบบน่ารักกุ้งกิ้งมากๆเลยนะคะสำหรับแบบก็ตัวนี้จะเป็นงานคอกลมเนาะ เอาคอออก ตัวนี้จะเป็นงานคอกลมค่ะ คอกลมแบบนี้เป็นกลมเลยนะคะ ด้านหลังคือมีกระดุมคอให้นะ ด้านหลังคือมีกระดุมคอให้ค่ะ เวลาใส่ก็ตัวนี้เนี่ยจะต้องถอดกระดุมคอนะคะ แล้วก็สวมหัวลงมานะคะ เพราะว่าน้องค่อนข้างจะเป็นกลมแล้วก็ชิดคอนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ใส่แล้วรำคาญนะ เพราะมันไม่ได้ปีนฐานคออะไรขนาดนั้นเนาะ แล้วก็คือน่ารักมาก คือแบบคุณแม่ดูความกลมของเขาดิ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็คือจะมีงานเทปลูกไม้มาประดับตกแต่งให้รอบคอด้วยเนี่ย น่ารักมากๆเลย รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวน้องส้มเอาสีอื่นให้ดูดีกว่า จะได้เห็นชัด อันนี้นะคะ แล้วก็คือมีเทปลูกไม้เนี่ยค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นงานเทปลูกไม้นะคะ มาเดินให้เก็บงานให้รอบคอเลยนะคะ จะได้ไม่เห็นรอยเย็บระหว่างแบบว่าผ้าหลายๆชิ้นเนาะ มันอันนี้คือเทปลูกไม้ลายนี้แล้วคือมันน่ารักมากด้วย อันนี้คือแบบอันนี้เทปชิ้นลูกไม้ชิ้นเดียวกันนะ อันนี้คือเดินให้รอบคอเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังอย่างที่บอกไปค่ะ ก็คือจะมีกระดุมคอนะ อันนี้ก็ต้องปลดกระดุมคอนะคะ เวลาสวมหัว ส่วนแขนค่ะ รุ่นนี้มาเป็นแขนกระดิ่งนะคะ แขนกระดิ่งซึ่งเป็นแบบว่าเป็นแขนสั้น แล้วก็เป็นแขนกระดิ่งต่อมาจากด้านบนบริเวณไหล่เลยนะคะ ความความยาวแขนก็คือเป็นแขนสั้น แล้วก็คือมันเป็นกระดิ่ง แล้วก็คือใช้ใช้ผ้าชีฟองในการทำอ่ะ เพราะฉะนั้นน้องเขาจะมีความแบบพิ้วๆ แล้วมันน่ารักมากๆเลย มันเหมาะกับผ้าชีฟองค่ะ เนี่ยมันมีความพิ้ว ถ้าเป็นผ้าประเภทอื่นเนาะ มันจะก็มันก็จะไม่ได้พิ้วๆปิวๆแล้วน่ารักแบบนี้ อันนี้คือเป็นชีฟองแล้วมันน่ารักค่ะ แขนกระดิ่งเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ กระดิ่งเฉยๆก็ไม่ได้เนาะปลายแขนใดๆก็คือจะต้องมีเทปลูกไม้ค่ะก็เป็นเทปลูกไม้ลายนี้นะคะส่วนเทปลูกไม้เนี่ยจะเป็นเนื้อคอตตอนเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าใส่แล้วจะระคายผิวเลยค่ะตัวนี้จะเป็นลูกไม้คอตตอนนะคะแล้วก็แบบว่าเดินเทปให้แบบว่ารอบรอบแขนเลยค่ะแบบนี้นะคะและก็ด้านหน้าอย่างที่บอกไปตัวนี้เนี่ยเพราะว่าน้องอ่ะได้งานเป็นแบบว่าเป็นงานลูกไม้คอตตอนค่ะแต่ว่าจะเป็นเนื้อแฟชั่นเนาะอ่ะจะได้ทั้งชิ้นหน้าเลยนะคะตัวนี้จะได้เป็นคอตตอนลูกไม้คอตตอนทั้งชิ้นหน้าแบบนี้เลยนะคะอ่ะแบบนี้แล้วก็ลายเขาค่ะก็จะได้เป็นลายนี้สำหรับลายค่ะก็คือจะเป็นลายในแนวตั้งด้วยนะตัวนี้คือจะทำให้เราแบบดูผอมดูเพรียวดูตัวเล็กลงด้วยค่ะสำหรับลายประมาณนี้เนาะเป็นลายแบบว่าเป็นทางในแนวตั้งแบบนี้อันนี้คือลายเขานะคะและคุณแม่ดูความลายเก๋มากเพราะว่ามันจะเป็นแบ่งเป็นล็อกล็อกเนาะแต่ว่าแต่ละล็อกอ่ะมันก็คือลายไม่ซ้ำกันด้วยแล้วมันเนี่ยคือความเก๋ของลายเขาอันนี้คือลายล็อกของคอตตอนลูกไม้คอตตอนเนาะด้านล่างค่ะไม่พอเท่านั้นนะคะด้านล่างคือตัวเนี้ยชิ้นนี้กับชิ้นนี้คนละชิ้นกันนะตัวนี้คือแถบแถบอีกตรงนี้ข้างล่างค่ะก็คือจะเป็นลูกเทปลูกไม้คอตตอนอีกอันหนึ่งนะคะมาเดินตกแต่งให้จะสังเกตเห็นว่าลายด้านบนเขาจะตั้งมาแล้วก็ลายด้านล่างเขาจะเป็นนอนมานะคะมันก็จะเป็นดีไซน์เล่นลายแบบนี้อ่ะนี้นะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเป็นลูกไม้คอตตอนเนื้อคอตตอนหมดเลยเพราะฉะนั้นความใส่สบายอ่ะมีนะคะนะทีนี้ด้านหลังค่ะ ด้านหลังค่ะก็จะเห็นเป็นงานผ้าชีฟองแบบนี้นะคะแล้วก็จะเห็นเป็นเทปลูกไม้ในส่วนของด้านล่างนะคะอีตรงที่ส้มบอกว่าเขาเป็นแยกชิ้นกันนะอีตรงแถบเนี้ยคือจะเป็นอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ลูกไม้ตรงเนี้ยคืออีกชิ้นหนึ่งอย่างนี้นะคะด้านบนคอค่ะก็จะเห็นเป็นเทปลูกไม้ตรงนี้ด้วยแล้วก็เห็นลูกไม้ตรงแขนแบบนี้นะคะตัวนี้ก็คือด้านหลังจะเป็นเห็นเป็นชีฟองนะคะสำหรับงานตัวนี้ค่ะก็ จะมีซับในให้ จะมีซับในให้เป็นซับในเต็มตัวนะคะทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังแบบนี้นะคะอ่ะตัวนี้บอกรายละเอียดแล้วนะไซส์แล้วราคาแล้วทีนี้สีค่ะรุ่นนี้จะมีมาให้เลือกสี่สีนะคะสีแรกใส่มาเปิดคลิปนะไม่ค่อยนานๆทีเลยใส่สีขาวมาเปิดคลิปค่ะอันนี้เป็นสีขาวนะคะเป็นขาว off-white แน่นอนว่ามีขาวแล้วก็ต้องมีดำค่ะสีดำนะคะดำชีฟองก็เป็นอะไรที่ขายดีค่ะลูกค้าชอบสั่งตลอดเลยสีดำนะคะสีดำชีฟองขาวชีฟองแล้วก็ดำชีฟองค่ะนี่คู่นี้นะคะอันนี้เป็นไซส์สี่สิบเนาะเอาใจสาวๆที่แบบว่าอกไม่ได้ใหญ่มากนะคะรอไซส์เล็กบ้างนะคะเพราะปกติมาสี่สี่ สี่หกนะหลายคนก็ไม่อยากได้เนาะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นน้ำตาลนะคะเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูค่ะคุณแม่ดูลายอันนี้น้ำตาลลายจะชัดลายใดๆคือเหมือนกันเนาะแต่เพราะสีเขาเข้มอะค่ะเขาก็เลยจะแบบถ่ายรูปขึ้นแล้วก็สีนี้จะเป็นสีเทาค่ะเป็นเทานกพิราบนะคะก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นสีที่ใส่ง่ายทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นขาวดำน้ำตาลเทาเป็นสีที่ใส่ง่ายๆแล้วก็ดูสบายตาหมดเลยนะคะราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะน่ารักมากโอนชำระเราจะส่งให้ฟรีนะเก็บปลายทางบวกห้าสิบบาทค่ะก็ชีฟองเนื้อของเรานะก็จะเป็นชีฟองเนื้อทรายเนื้อดีค่ะนี่เนื้อเขาจะไม่ได้แบบว่าไม่ใช่เป็นชีฟองเนื้อแบบบางๆแล้วที่มันใส่แล้วมันเหม็นๆนะไม่ใช่เนื้อนั้นนะอันนี้คือคุณแม่ดูเนื้อชีฟองนะ น้ำหนักกำลังดีด้วยค่ะ ไม่ได้แข็งเกินไป ไม่ได้แบบว่าหยาเกินไปหนาเกินไปนะคะ ก็แขนน่ารักมาก นี่กุ้งกิ้งมากๆเลยนะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ต่อสีนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ใส่สีน้ำตาลมาให้ดูแล้วนะคะ ก็สีขายดีทั้งนั้นเลยนะ ขาวดำน้ำตาลเทาพิราบนะคะ คุณแม่ลองเลือกดูนะ อันนี้คือเอาใจสาวๆไซส์เล็กเลยค่ะ อกจริงไม่เกิน สามสิบแปด ใส่รุ่นนี้ได้นะคะ เสื้อเนี่ยเป็น free size เสื้อไซส์ สี่สิบ นะคะ หลายคนเรียกร้องมาว่าให้ทำไซส์เล็กบ้างนะคะ ก่อนทำมาไซส์ สี่สิบสี่ สี่สิบหก ใช่ไหมคะ ก็นี่ค่ะสำหรับสาวไซส์เล็กนะคะ ตัวนี้อกเสื้อ สี่สิบ ค่ะ น่ารักมาก แล้วแขนกระดิ่งกับเสื้อตัวเล็กๆมันเป็นอะไรที่น่ารักเนาะ แขนกระดิ่งกุ้งกิ้งนะคะ รายละเอียดงานคือสวยมาก รหัส สี่ร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ชีฟองตัวเล็กนะ ชีฟองไซส์ สี่สิบ ค่ะ สีนี้เป็นสีเทานกพิราบค่ะ อันไหนที่มันเป็นเทาเงินเนี่ยมันจะสว่างกว่านี้เนาะ แล้วก็อันไหนเป็นเทาเข้มเทาเมทัลลิกนะจะบอก แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเทาแบบอมฟ้าๆเหมือนตัวน้องนกพิราบค่ะ ก็เป็นสีเทาเฉดที่ขายดีนะ เพราะว่าไม่ได้อ่อนเกินไป ไม่ได้เข้มเกินไปค่ะ สีนี้ใส่ง่ายค่ะ แล้วก็ดูสบายตาด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นี่เลยนะคะ สีเทานกพิราบค่ะ ไซส์ สี่สิบ นะคะ รหัสนี้ สี่ห้าสาม จะเป็นไซส์ สี่สิบ นะคะ ถ้าอยากได้ สี่สิบสี่ รู้สึกว่าจะเป็นรหัส เอ่อ เดี๋ยวส้มขึ้นไว้ให้นะคะ อันนั้นจะเป็นไซส์ใหญ่เนาะ รูปแบบจะคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่ารหัส สี่ห้าสาม ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กนะ แล้วอย่าลืมดูไซส์กันนะคะ รหัส สี่ร้อยห้าสิบสาม ค่ะ สีดำนะคะ อ่ะ ใส่สีดำมาให้ดูและรายละเอียดงานสีดำอาจจะไม่ชัดเนาะ เวลาถ่ายในกล้องนะคะ แต่คือใดๆคือผ้าตัวเดียวกัน รายละเอียดลายอะไรเหมือนกันกับสีก่อนๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ใส่มาให้ดูทรงค่ะ ก็สีดำจะเป็นดำล้วนดำสนิทนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือจะไม่ได้เห็นเนื้อในส่วนของตรงช่วงอกเลย จะเป็นซับในเต็มตัวแบบนี้นะคะ สุภาพเรียบร้อยแน่นอนนะคะ อ่ะ ตัวนี้สีดำนะ นี่ค่ะในรุ่นนี้นะคะ รหัส สี่ร้อยห้าสิบสาม นะคะ ก็จะเป็นเสื้อชีฟองค่ะ เป็น free size มีแค่ไซส์เดียวเท่านั้น อกเสื้อ สี่สิบ นะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มีแค่ สี่ สีนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นสีโทนสุภาพนะ คุมโทนนะคะ เป็นโทนเย็นๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นขาว off-white ค่ะ สีดำค่ะ สีเทานกพิราบค่ะ หรือว่าสีน้ำตาลนะคะ สนใจไลน์มาสั่งโทรมาสั่งได้เลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ